ยังนึกเพลงไม่ออก ปรบมือไปก่อน เอ้า เป็นไงครับ ยอดเยี่ยมเลยแฟนคลับนัททิว ตรงนี้ต้องลุกเต้น บอกพี่ คนดี บอกพี่สักคำ ยามคำที่บ้านของเจ้า กินข้าวอะไร ถึงได้น่ารัก อยากจะฝากรักนักหนา รักเจ้าได้ไหม ปากก็ต่างคิ้ว ริ้ว ริ้วดังนางฟ้า ยามเธอเดินมา สายตา นึกประมาในใจ มีแฟนหรือยังคนดี บอกพี่สักคำ ใครเป็นคู่ควงประจำ โชคดีเหลือใคร มีแฟนหรือยังคนดี บอกพี่เอาบุญ ขอเป็นคู่ควงแม่คุณ ว่าไงว่าไง กินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงาม งามล้ำเกินคน กินอะไรหน้ามนถึงได้งามแสนงาม งามเลิศวิไล ยามเมื่อเธอเพียงมองแล้วพี่ก็มองจ้องตา พี่ภาวะใจลอย ใจที่ลอยลังเลือนเหมือนจะคนละเมอ เผลอลืมหายใจ มึงไม่ต้องแกล้งเงียบนะกลุ่มเป้าหมายมีเยอะ กลุ่มเป้าหมายมีเยอะนะ ถ้าใครยิ้มนี่รู้เลยนะว่าแบบ ทันทัน มาอยู่ในร้านของสิงห์ส้มโอสโมสรนะครับ ใครอยากได้ไปเอาหลังรถ ถ้ารู้ว่าขายไม่ออก เอามาช่วยกันหน่อย มีแฟนหรือยังคนดี บอกพี่สักคำ เป็นคู่ควง โชคดีเหลือใคร มีแฟนหรือยังคนดี บอกพี่เอาบุญ ขอเป็นคู่ควงแม่คุณ ว่าไงว่าไงเอ้ากินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงาม งามล้ำเกินคน กินอะไร หน้ามนต์สวยงามแสนงามงามเลิศวิไล ยามเมื่อเธอเพียงมองและพี่ก็มองจ้องตาพี่ภาวะใจลอยใจพี่ลอยอาเรือเหมือนจะคอยละเมอ เพลอลืมหายใจ ขอบคุณครับ
เสียงโหเนี่ยโหเพราะว่าน้องลืมเนื้อหรือเปล่า
ดูสิจะพูดยัง จะบอกตั้งงบยังพูดผิดพอดีเลย
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเพลงจะต่อไปเรามีห้องคาราโอเกะนะครับ ให้น้องไปร้องได้นะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปอะไรนี่เรามาจับฉลากผู้โชคดีก่อนดีกว่าหมายความว่าให้น้องร้องคู่กับผมมาเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะอะไรเดี๋ยวจับฉลากก่อนนะครับสำหรับผู้โชคดีที่เราจะซื้อ เอ็ม พี สาม ได้ในราคาห้าบาทเจ้าหน้าที่ครับขอตุ๊กตาภูมิคุ้มกันไม่ อ่าน้องนักคิวด้วยครับเชิญเลยครับ